จากที่เราไปเที่ยวสมุยกันมานะคะก็จะมารีวิวการเดินทางให้ดูค่ะออกจากเชียงใหม่ตั้งแต่เช้ามืดเลยนะคะมุ่งหน้าสู่นครสวรรค์ก่อนค่ะแล้วก็ใช้เส้นทางวงแหวนอุตสาหกรรมนะคะผ่านกรุงเทพเข้าหัวหินแต่เรามุ่งหน้าไปประจวบค่ะจุดแรกที่เราแวะจะเป็นที่ปานบุรีนะคะแวะพักครึ่งทางพอดีเลยค่ะ ื่เช้ามาเราก็เดินทางต่อกันนะคะใช้เวลาเดินทางจากปานบุรีไปท่าเรือดอนสาก็ใช้เวลาประมาณ7ชั่วโมงค่ะผ่านชุมพรก่อนนะคะแล้วก็ไปสุราษฎร์ธานีกันเลยค่ะ สมุยนะคะเราจะเดินทางโดยราชาเฟอร์รี่ค่ะ i know you gotta find what you l i k e and if turning your back it's what you gotta do to just move forward and go but anytime the road gets unknown and you start missing ส่วนขากลับนะคะเราจะใช้บริการของซีทานเฟอร์รี่ค่ะโดยเรือของซีทานเฟอร์รี่นะคะจะใหม่กว่าของราชาเฟอร์รี่ค่ะ You can run a long, long, long way, far from the troubles you face. But you'll never be too far for me to embrace. You can change your number, your name, if you think it'll help with the pain. But I will be calling out to you just the same. กับจากสมุยนะคะเราก็ใช้สูตรเดิมค่ะแวะพักที่ปานบุรีหนึ่งคืนก่อนค่ะตอนเช้านะคะเราก็เดินทางกลับเชียงรายเราจะเดินทางไปทางราชบุรีนครปฐมนะคะเราก็เข้าทางสุพรรณบุรีค่ะกลักาทาบ <You 're S 1> ทางชัยนาทนะคะแล้วก็มุ่งเข้าสู่น,นครสวรรค์เส้นทางเดิมขึ้นสู่เชียงใหม่ค่ะ What you gotta do to just move forward and go. But anytime the road gets unknown and you start missing your home, come and run into my arms and recharge your soul. Back where you're from, back where you're from, just know you're loved and you're someone.